กลับมาสู่วันบันเทิงนะคะ เรามาพูดคุยกับนักฆ่ากันดีกว่า สวัสดีแจมรชตะค่ะ
สวัสดีครับพี่เดียพี่จิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้ย มาคนเดียวได้ด้วยเหรอ
อ๋อหมายักษ์ต้องมีแมวน้อยไม่ใช่หรอ
เออ
แมวน้อยเขาเข้าป่าไปครับ
อ๋อ
เอา
บาง
เข้าป่า
หรอ
ครั้งก็ลงน้ำ
อ๋อ ถ้าฟัง
ไปเที่ยวไปเที่ยวพักผ่อนช่วงนี้พักผ่อน
อ๋อ พี่คิดภาพตามเลยอะ
อุ้ยทำไมรู้ว่าเขาไปเที่ยวพักผ่อน
รู้ละเอียดนะ
เราติดตามชีวิตเขาตลอดครับ
อ๋อ
อ๋ออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเงี้ยหรอ
ก็อยากไปอยู่ใกล้ๆแบบใกล้ชิดเหมือนกันครับ
เอ๊
นี่มันเหมือนในละครเลยนี่
วันนี้ติดคิว โอ้ยตายแล้ว
เออคุณชายเอาถามจริงๆแจมตอนนี้ไปไหนมาไหนอะด้วยชื่อตัวละครเราก็จิวชื่อจริงเราก็แจมอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออ
คนแบบเขาเรียกจิวเรียกอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ส่วนใหญ่เรียกจิวครับ
อ๋อจริงเหรอ
หรอ
ใช่ครับ แบบหันหลังผมเดินอยู่เงี้ย เดินไปก็อาจิว ผมก็หัน
อาจิวเลยด้วย
อาจิวใช่ครับอาจิว
อ๋ออ๋ออ๋อ
หรอ
ฮะ
ดีใจไหมอะ
โอ้ดีใจครับ
ครับ
ดีใจที่คนจำใน character ที่เราถ่ายทอดออกไปให้คนดูเงี้ย
เออ
อืม
นะฮะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเรียกน้องแจมก็ได้นะ
ได้ครับ
อ่า
เออ เพราะว่าแบบน้องเขาก็จะได้ภาคภูมิใจ
ไม่เดี๋ยวนี้แบบในด้อมเขาก็จะมีเรียกพ่อบ้าง
เออ
เออเออเออ
เรียกเฮียบ้าง
พ่อเลยเหรอ
เรียกเยอะ
พ่อเป็นพ่อ
แล้วอีกคนเรียก
อ่าเป็นน้อง น้องเทียน
นอน โอ้
อ๋อ น้องเทียน
ย สรรพนามแต่ละอัน
โอ้ย ต้องบอกเลยว่าตอนนี้แฟนๆละครคุณชาย
เขินอะ
ครับ
ใครๆก็หลงรักคู่นี้
ใช่
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกตอนที่ออกอากาศเนี่ยนะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอด
โหใช่พี่
เอ อ
โดยเฉพาะฉากนั้น
อืมนักฆ่า
ฆ่าปิดปาก
อ่า
อันนั้นถามจริงวันถ่ายทำอ่ะมันมีการแบบดีไซน์มาก่อนการซักซ้อมหรือการแบบอะไรยังไงในในในฉากที่แบบฆ่าแล้วไม่ต้องฆ่าปิดปากแล้วแล้วมีผ้าทำไมถามหน่อย
อืมอืมอืม ฮะ
เออไม่
เออเออ
<laughs> ไม่อยากให้มีผ้าใช่ไหมครับ
เออ
อ่าอดใจอดใจ
โอ
อดใจ้ไว้ก่อน ไม่ก็เอ่อในวันนั้นเราในทุกๆฉากครับเราไม่ดีไซน์อะไรเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบว่าอ๋อพอคิดไปแล้วพอเล่นมาแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ธรรมชาติ
อืม
อืม
ครับ
อันนี้ผมผมก็เคยมีปัญหาเรื่องนี้ไงครับทางผู้
ค่ะ
อืม
กำกับทางพี่ฟิล์มเขาก็ช่วยเคาะอะไรกันหมดเลยเพราะพี่ๆเขาก็มืออาชีพกันหมด
ฮะ
แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบไม่เคยคุยกันบนรถเลยครับ คือแต่ก่อนผมก็ยังไม่ไม่มีรถส่วนตัว
อ่าอ่า
ก็
ค่ะ
เรารู้ว่าเดินทางไปกองด้วยกัน
ไปกับพี่ฟิล์ม
อ๋
ใช่ไปกับไปกับพี่
เออเออเออ
อ
ฟิล์มอย่างเงี้ยครับ
ฟิล์มเขาก็น่ารักเขาก็
ใช
อ่ะ
ถามน้อง
่
บ้านใกล้
ตลอด เออเดี๋ยวไปรับที่บ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวไปส่งขากลับก็อ่ะกลับพร้อม
ใช่
อ่
กัน
พอมีฉากที่จะใกล้กันหรือว่ากุ๊กกิ๊กอะไรกัน
า
จะไม่ไม่ได้คุยกันเลยครับคือ
ไม่มีเตรียมเลย
ก็ก็เขินไม่
เออเออเออ
ในส่วนตัวผมผมก็เขิน
จริงป่ะ
เออ
ผม
จริง
เออ
ก็ไม่กล้าคุยใช่พี่
เหรอ ทำไมอ่ะคือจริงๆแล้วเรายิ่งสนิทเรายิ่งต้องแบบเราควรจะยิ่งคุยดิว่าแบบอะไรเงี้ย
เฮ้ยคุณ เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนคุณ
หรือมันแบบเราหรือเราแบบ
เราเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดพี่
เออ
ให้มันไปเจอที่ตรงนั้นเลยนะ
อ๋อ
moment ตรงนั้นเลย
เป็นฟีลลิ่งไป
ใช่ครับ เพราะตัวละครมันเจออะไรต่อมีอะไรแบบเยอะแยะมากที่กว่าจะไปถึงฉากนั้นได้อยากให้มันเกิดขึ้นแบบสดๆตรงนั้นเลย
อืม เออแต่ผมเชื่อแจม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนสนิทกันนะ แล้วนัดแนะกันอ่ะ แค่เข้าฉากก็เขินแล้ว
มันจะยิ่งขำเนาะ
เออ มันต้องไปตามตัวละคร
เออ
เขาก็เลยไม่มีพอขึ้นรถปุ๊บก็เลย
ครับ
เอ้ยว่าไงฟิล์มเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะก็คุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่นกันเอาพี่วันนี้เป็นไงบ้างฟังเพลงนั้นฟังเพลงนี้พี่แบบเมื่อวานนี้เหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยไป
อ๋อ เหรอแต่เมื่อกี้เพิ่งฆ่าประกบปากกับเขาไปนะ
<laughs> ครับ
ขึ้นรถมาก็คุยเรื่องอื่นแล้ว
ครับ
โอ้โหใช้ได้ว่ะ
เฮ้ยจริงๆเวลาถ่ายเวลาถ่ายฉากพวกนี้คือเวลาคัดเสร็จออกมาก็กลายเป็นฟิล์มอ่าเป็นแจมฟิล์มเหมือนเดิม
เออ อ๋อ
อ๋อ เป็นแจมฟิล์มแล้วเราอ่ะรู้มาว่าคืออย่างในละครอ่ะ
ครับ
บทของอาจิวเนี่ยเขาจะเป็นคนพูดน้อยพูดน้อยจนแฟนคลับแบบหงุดหงิดอ่ะคุณ
อืม พูดมากกว่านี้ได้ไหม
อ๋อแบบ
อย่าว่าแต่แฟนคลับหงุดหงิดผมก็หงุดหงิดครับ
เอา
<laughs> ผมนั่งดูผมอะตอนไหนจะพูดเดี๋ยวพูดพูดพูดเถอะพูดเถอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
คือมันเป็น character ของอาจิวใช่ป่ะ
เป็น character ของเขาครับคือเขาไม่อยากพูดเยอะพอพูดไปเยอะเดี๋ยวเขาก็มีใจกว่าเรามากกว่านี้
เออ
อ๋อ
เฮ้ย แต่การมาน้อยของคุณมันน้อยแต่มากจริงๆนะ
มาน้อยแต่มานะ
เออ มาน้อยแต่มานะ
ใช้สายตาเขาใช้สายตามองสายตารู้สึกอะไรอย่างเงี้
เออ ดูดิ
เขาเรียกว่าพูดน้อยแต่ทำเยอะ
ย
อุ๊ยทำอะไรวะ <laughs> อยากรู้เลยอะทำอะไรวะ
ต้องรอดูครับ
นี่ เอ อ
เนี่ยจนแล้วแบบจริงๆคือในเรื่องเนี่ยนะคะอาจิวเนี่ยจะเป็นคนที่พูดน้อยแล้วก็เหมือนกับว่าต้องแบบมีความเป็นผู้นำอาเทียนใช่ป่ะเหมือนเราแบบคอยปกป้องดูแลอะ
อืม เออ
เอ
ใช่ไหม
อเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นครอบอ่าเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้วแล้ว
อืม
เออ
ด้วยความว่าเราเป็นเป็นคนที่ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใครด้วยอ่ะ
อืมอืม
แล้วพอเจออาเทียนอ่ะมันทำให้เราเหมือนมันมีหัวใจความเป็น
อืม
นี่ไงนี่ไง
มนุษย์มากขึ้น
มันอ่อนโยน
นี่ไงเออ
อ
ขึ้น
มันอ่อน่โยนไง
า
เขาให้มาฆ่า ไม่ได้ให้มาอ่อนโยน คุณก็
ก็เลยฆ่าไม่ตายนี่ไง
<laughs>
เออ
ที่ผ่านมาคุณ
ก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะฆ่า
เออ โอ
ฆ่าไม่ลงไม่ใช่ไม่
้
ฆ่าไม่ลง
กล้า ฆ่าไม่ลงก็เลยใช้ปากฆ่าแทนค่ะ
เขินว่ะ
ใช่
เขินอ่ะ
นี่แน่อย่าพูดนะอย่างเงี้ย
จะเรียกจะร้องเรียกนายแม่เหรอปิดปากซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออดีแต่ในชีวิตจริงอ่ะคุณผู้ชมคือรู้มาว่ามันเหมือนเป็นการสลับกันนะใช่ป่ะพอ
อืม
โอ้โห
พี่ฟิล์มเหมือนจะเป็นฝั่งดูแลแจมมากกว่าใช่ป่ะ
ฮะ
คือโอ้ทุกทุกอย่างเลยครับพี่ฟิล์มเป็นคนดูแลผมเป็นคนที่ปรึกษาพี่ฟิล์มเป็นคนดุผมเป็นคนติ๊งต้องอะไรประมาณแบบนี้ <laughs> ผมผมก็เป็นคนของผมอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
ครับมันจะสลับกัน
อ๋อเขาจะคอยแบบคอยสอนเรื่องการแสดงคอยอะไรอย่างงี้ไหม
อืม ฮะ
โอ้ยสอนทุกอย่างเลยครับ
ครับ
การแสดงการใช้ชีวิตแบบแจมจะพัฒนาแบบไหนไปทิศทางไหนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบช่วยแนะนำให้แล้วก็ล่าสุดคือซื้อหนังสือมาให้ด้วย
โอ
หนังสืออะไรอ
้
เป็นหนังสือเกี่ยวกับ
ุ้ยตายแล้วดิฉันจะถาม
เรื่องพัฒนาความคิดความสัมพันธ์กับกับกับคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเข้าสังคมครับ
อุ้ย อ่า อาจจะเขินแหละ
อุ้ยเขาน่ารักนะเขาน่ารักคือเหมือนเขารู้ว่าว่าว่าแจมต้องพัฒนาฝั่งไหนแล้วเขาก็แบบซื้อหนังสือให้อ่ะ
น่ารัก ใช่ ก็เสริมให้แต่
เขาสังเกต
เออ
ผมบอกเลยว่าคุณน่ะยังไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฟิล์ม
ตลอดครับ
เพราะว่าคุณบอกว่าเขาอยู่ทะเลใช่ไหมจริงๆแล้วเขาอยู่นี่ครับ
ทำไมครับ ครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กลายเป็นว่าอะไรนะ ออกน้อยแต่ร้อยเมียนะจ๊ะเพราะเขามีคนมีคนพูดใน Twitter แบบนี้ อี พี หนึ่งเขาจะออกประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วจะพูดพูดไม่กี่สิบคำบางบาง อี พี ก็คือพูดคำเดียวหรือประโยคเดียว แล้วก็คือโดนตกกันทั้งประเทศ ก็คือดีใจกับน้องด้วยกับน้องที่ที่ออกนิดเดียวมาน้อยแต่ว่าทรงพลังนะจ๊ะ อย่าเรียกว่าจับมือกันเป็นคู่จิ้นเลยครับ เรียกว่าเดินทางไปด้วยกันดีกว่า ขอให้ทุกคนมีความสุขที่ได้เสพผลงานของพวกเราที่ชื่นชอบพวกเราทั้งคู่ ดีใจที่ทุกๆคนชอบน้อง
อ
โอ้น่า
ื
เป็นไ
รัก
ม
ง
มาน้อยแต่ทรงพลัง
น่ารัก ขอบคุณมากครับพี่ฟิล์มครับ
โอ้เอ้ยเขินแทนว่ะ
ไม่เมื่อกี้ก็ลุ้นอยู่แต่อยู่ข้างหลังหรือเปล่า
เออ
<laughs> มาจะโผล่มาหรือเปล่าเพราะเคยเห็นพี่ฟิล์มมาแล้วน้องนุ่นนิวก็โผล่มา
เออ อ
ใช่ใช่
ผมก็เล่ยอ่ะมาหรือเปล่า
า เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่ได้ยินมาว่าคืนนี้คุณจะกระโดดเข้าห้องเขาเหรอ
เออ
เอ่อ ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะอยู่ดีๆมันไม่ไหวแล้วเหรอ
<laughs> มันมีเหตุการณ์ครับเดี๋ยวต้องรอดูในละครว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้คุณได้แบบสารภาพรักประโยคที่คุณแบบโอ้ทำแฟนๆจิกหมอน
เราไม่รู้ตัว
เออนี่เทียนไม่รู้เหรอว่าใครๆคุณเป็นคนอ่อนโยนใครๆเขาก็รักคุณผมก็รักคุณ
งงจริงนะ เออ เอออยู่ดีๆก็ไปพูด
จับได้
เอ
เฉยเลยอ่ะ
หมดเลย
อ
เอออยู่ดีๆก็ไปแบบผมก็รักคุณอันนี้
เออ
ไม่ได้ใน moment ตรงนั้นมันเป็นจังหวะที่แบบเราก็ปลอบเขาเพราะเราเห็นเขาโดนอะไรมาเยอะมากพอเราเข้ามาในบ้านเราถึงรู้ว่าปัญหาที่เขาเจอในบ้านคือมันเยอะ
เออ
มันหนัก
มากๆในบ้านนี้มันมีแต่ความวุ่นวายอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
อืม
แล้วพอเราเห็นเขาไม่สบายใจอ่ะเราก็เป็นคนเดียวที่ทำให้เขา อืม
ดีขึ้นนะเนาะ
รู้สึกว่ามีรอยยิ้มได้
เออ
อืม
ฮะแต่คุณไปชักแม่น้ำทั้งห้ามาว่าเนี่ยคนอื่นเขาก็รักคุณเขาคุณเป็นคนอ่อนโยนสุดท้ายคุณจะมาจบที่ว่าคุณก็รักเขาอ่ะโดยการสารภาพรัก
พูดพูดว่าอะไรนะครับพูดว่า
อืมเนี่ยคุณเป็นคนอ่อนโยนใครๆก็รักคุณผมก็รักคุณ
แหมอาจิวอาจิว
อันนี้เอาบทเข้ามาหมดเลยนะเราอะ
ดูแล้ว ดู ดูแล้วก็ต้องไปหาแม่บอกแม่ขอยืมหมอนหน่อยหมอนขาด
จิกหมอนไม่
จิกหมอนใช่ไหมครับ
เออ
แต่ว่าอันเนี้ยยิ่งเข้าใจความแบบความรักของคู่นี้จริงๆนะมันเหมือนกับว่าเขาโตมาด้วยความแบบความกดดันนะเนาะคุณเทียนอะ
อืม ฮะ
เหมือนทั้งสองคนเขา จิ๊กซอว์มันขาดไปแต่ละจุดแต่ละจุดแล้ว
อุ้ย
มาเติมกัน
มาเติมให้กัน
อืม
คือจะสังเกตดูว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยจะมีรอยยิ้มน้อยมากทั้ง
อืม
อืม
เทียนทั้งจิวเลยครับแต่เมื่อสองคนที่อยู่ด้วยกันมันจะมีรอยยิ้มด้วยกันตลอด
สดใสขึ้นเลยอะ
เออเออ
ใช่ครับ
อืม
บางทีคุณสองคนไม่ได้ยิ้มแต่คนดูยิ้ม
บางทีพวกคุณก็เครียดกันนะ
ปินจิกหมอน
เออเออ
จริงๆพวกเราก็แบบว่าเอาไงในความเครียดเนี้ยนี่คือนี่บอกรักกันผ่านตาใช่ไหมคือไม่พูดกันแต่มองตากันอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ใช่ เออจะเอาไง เออเออเออ
โอ้ยอันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ยากมากเลยครับพี่เดียเวลาเวลาผมเล่นอ่ะด้วย dialogue มันน้อยมากอ่ะ
อืม
ข้างในมันต้องเดือดตลอดเวลาคือแต่พี่บอยพี่ป้อนอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยแนะนำเราว่าเฮ้ยข้างในมันต้องเดือดตลอดมันต้องเดือดตลอดเพื่อมันจะได้ถ่าย
ใช่
สื่อสารตรงนี้ออกไปให้ได้
ให้มันชัดเจน
อืม
ใช่ครับ
ตั้งแต่โมเมนต์ที่คุณปิ๊งกันแล้วอ่ะใช้สายตาในการมองกันมันยากมากเลยนะ
อ๋อ ใช
สำหรับ่การแสดงแต่ว่าคุณเล่นดีมากจริง
ใช่แล้วมันเป็นแบบ
ขอบคุณครับ
เออ
มันเป็นเหมือนพีเรียดเป็นยุคสมัยก่อนนะการที่จะต้องแสดงความรักแบบนี้มัน
ฮะ ครับ เออ
มันยากใช่
ค่อนข้างยากมันยาก
ครับ
ครับยากมากครับ
ใช่ป่ะ
อืม
เนี่ยมันเลยมันเลยยิ่งดูแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นความรักที่แบบลึกซึ้งอะแล้วมันรู้สึกดีเพราะว่าลึกซึ้งถึงขั้นว่าคุณเริ่มหึงเขาแล้วอะตอนเนี้ย
ครับ อืม เออ
<laughs> เมื่อคืนนี้มีคนมีแฮชแท็ก save เก้าอี้
เออ save เก้าอี้เก้าอี้ save เก้าอี้
<laughs> จังหวะ วันอาทิตย์ที่แล้ว save ประตู
ครับ
อ่า
เทียนงอน
เออเออ
มามาเทปอ่ามา อี พี นี้เป็นของผมบ้าง save เก้าอี้
ครับ
save เก้าอี้
ครับ แต่ไม่รู้อะว่าคืนนี้มันจะยังไงเนี่ยคืนนี้จะ
จิวงอน
save อะไรอีกเพราะคุณจะกระโดดเข้าห้องเขาไปแล้วเนี่ย
save หัวใจครับ
โอ้
หยุดไม่อยู่แล้วนะเราอะเดี๋ยวนี้
ต้องแฮชแท็กแล
เดี๋ยวก็มาท่องอะไรนะ
้ว
เออ
คัดลายมือเขียนเทียนแต่เมื่อคืนนี้กลัวมาก
เออเออ
moment ที่กระดาษปลิวอะ
ฮะ
อ๋อโอ้โหตกใจ
moment กระดาษปลิวแล้วพี่แท่งเจออะ
ตกใจมากครับ
ฮะ
แล้วงงว่าแบบทำไมถึงต้องคัดลายมือเป็นชื่อเทียนอย่างเดียวหัดเขียนหนังสือทำไมไม่เขียนชื่อตัวเองอะ
เออ นั่นน่ะสิ
เออ
เริ่มมีพิรุธ
ใจมัน ใจมันต้องเขียนอะเนาะ
คือ เราอยากเขียนชื่อเขาให้คล่อง
โอ้ย
เพราะเราอยากแบบ อยากอยากมีเขาอยู่ในทุก moment ของของชีวิตเราอะ
อื อ
ใช่
อันนี้พูดเหมือนเรื่องจริงเลยนะเนี่ย
ละมุนละม่อม
ไม่อะ
ละมุนละม่อม
อินอิน อินครับอิน
เออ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 
ไม่แล้วตอนที่เผากระดาษทิ้งคือแบบ มันมันเจ็บเจ็บปวดมากเลยพี่คือ
เจ็บไหม
อืม
มันต้องเลือกแล้วเราจะเลือกอะไรดีเราเข้ามาเพราะอะไรมัน เราไม่ได้เข้ามาเพราะรักนะเราเข้ามาเพราะ เพราะชีวิตของน้องนะเงี้ยมันมีเดิมพันของมันอยู่ไงครับ
โอ้ อืมอืมทุกคนทุกตัวละครเขาเรียกว่ามีมีชนักติดหลังอยู่ว่ามีมีทุกการกระทำมันมีผลอยู่
ใช่ครับ คือสำคัญทุกตัวละครเลยครับ
ฮะอยากให้ฝากหน่อยละกันเพราะว่าคืนนี้จะโดดเข้าห้องเขาไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างแล้วบทสรุปมันจะเป็นยังไงเอาฝากหน่อยละกันคุณชาย
ฝากด้วยนะครับกับละครเรื่องคุณชายนะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับคืนนี้บอกได้เลยมีอะไรเด็ดๆให้ดูแน่นอนนะครับมาดูกันว่าเราจะกระโดดเข้าห้องเขาด้วยวิธีไหน
เฮ้ย อุ้ย
มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยครับในเรื่องในตอนนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
นี
โอ้โห่
เซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะเราเห็นเรื่องของการสืบการบู๊เต็มไปหมดเลยนะคืนนี้
ฮะ
ครับ
ใช่
นอกเหนือจากเรื่องคู่นี้แล้วอะ
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงฮะคุณผู้ชมครับดูแบบสดๆสองทุ่มครึ่งทุกวันจันทร์อังคาร
ครับผม
นะฮะละครคุณชายถ้าเกิดพลาดไปไปชมย้อนหลังได้นะครับแอปพลิเคชัน วันดี นะครับ
วันนี้ขอบคุณนักฆ่ามากๆนะคะที่ให้เกียรติมาเนี่ย
เฮ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างเงี้ยทำไมเสียงเป็นอย่างเงี้ยเขานักฆ่านะเฮ้ย
อ๋อเหรอเหรอต้องกลัวเหรอหรือว่าไง
เออ เออต้องแบบเอ้ยเสียงแบบมีพลังหน่อยไม่เสียงอ่อนโยนมากเรา
อ๋อเหรอเหรอเหรอก็อ่อนโยนนะคุณเขาไม่ได้ฆ่าด้วยอาวุธนะเขาใช้ปากอ่ะ
โอ้โห
โอเคโอเค
เออเอาวันนี้ขอบคุณแจมรชตะค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับน้อง
ขอบคุณค่ะ
อาร์ตพี่ชูขอบคุณครัับขอบคุณครับ
แจมคร บ หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมเราลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
แหมเสียงอ่อนโยน